มามามา โอเคครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะฮะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ ต้นกล้าบินเค แปดแปดแปดกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้อยู่กับรายการ TikTok กับต้น
ทำอะไรฉันก็ยอ
ฉันยกหัวใจให้เธอตั้งแต่เจอเธอครั้งแรกและตกอยู่
กล้า ใน อี พี สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วนะหนู อืมก็ไม่ได้ทำนานเลยนะทุกคน ก็อย่าหายจากรายการนี้ล่ะอืมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ที่เราไปรับชมกัน ได้หรือยังก็ได้แล้วไง
สาวสาวโดนกูตุ๋ยแกกูสมกกินตุ๋ยน้ำหมดน้ำหมักนี่ปุ๋ยกูไม่อยากคุยพวกน้ำลายนี่ปุ๋ย นี่ปุ๋ย เห็นมึงบอกว่าเฟี้ยวเฟี้ยวพ่องดิถุย
เฟี้ยว เฟี้ยว
สาวสาวโดนกูตุ๋ยแกกูสมกกินตุ๋ยน้ำหมดน้ำหมักนี่ปุ๋ยกูไม่อยากคุยพวกน้ำลายนี่ปุ๋ย
อ่ะ ใครออก เอา อ๋ออ๋อเอาเอาเอาใครออก
ได้โปรด
อะไรวะ
ได้โปรด
โอ้ ดูอะไรก็ไม่รู้
ใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่าแล้วมือไม้ก็ช้าไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป บ้านผีสิงจับเจ้าหญิงมาทรมานจับ
เจ้าหญิงมาโทรมาจับเจ้าชาย
ใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่าแล้วมือไม้
จับเจ้าชายมาตุบตับตุบตับหรือเปล่า เฮ้ย คุณคุณนะเมื่อกี้พี่พี่วินหรือพี่ตันวะ ผมว่าพี่ตัน เย็ดคนหล่อหล่อโก้เกิน ไปไปไปต่อ
ใจฉันบอบบางขณะที่ตามหายังคิดถึงเธอตลอดทางฉันจะสัญญาไม่ให้ความรักมันจางไปเธออยากไปใจฉันบอบบาง
หึ ไอติมเหรอ อืมเข้าใจเข้าใจ
ขณะที่ตามหายังคิดถึง
โอ้ย
คือเหมือนตุ๊กตาที่อยู่ในในโหลแก้วที่แบบว่าเต้นอย่างเงี้ยแต่หนูเชื่อนะว่าเขาอะเพราะครับ
ช่วงที่แล้วอะค่ะ คือแบบร้องมูเนี่ย มีเสียงผู้หญิงที่เพราะอยู่ เพราะไว้ก่อน
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ลงไปรักรักแล้วโอ
แต่เขาได้รับการบำบัด
้ยครับ
จนสามารถกลับบ้านได้
โอ้ย
เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดข
คิดถึงนะ แฟนอะไรวะอะไรวะ
องฉัน
แฟนเก่าคนโปรดอืม
ไม่เคยเปลี่ยนเพราะเธอ
แฟนเก่าคุณชื่ออะไร แฟนเก่าผมชื่อหวานครับเออไป
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม
ได้ล้อเล่น เพราะฉันเป็น
เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร
ที่ เมื่อรัก ก็ เชื่อใจ เลยยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะ
ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม
กี่ครั้งก็ ที่เธอ
เขาร้องเพลงพอดีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขโมย
เขาดาวอ่ะ มีแค่สิ้นปี
อือฮึ
แต่เราอ่ะ ไม่มีแฟนสักที กูเริ่มจะสิ้นใจละ เขาดาวอ่ะ มีแค่สิ้นปี
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
Cause I'm in a field of dandelions, wishing on every
อันแน่ อะไรครับอะไรครับอะไรครับมะม่วงใช่ไหมครับ
เนี่ย ขนาดแตงยังมีคู่ ทำไมผมจะเป็นชู้พี่ไม่ได้
ไม่ได้แบบนี้มันไม่ใช่โอ้โห มีแฟนสิบสิบคนนะดีสุด สองคนไม่ได้เออ
โอ้โอ้น้องสาวเธอ
ว่าเออวันว่างอ๋อ
เป็นคนวันไหนอะเธอเป็นคนที่ไหนกันอะ โอ้กำเมืองใดก็ช่วยพาอายไปหาคุณพ่อลง
เป็นที่เลยก็โอ้ย
โอ้โอ้น้องสาว
เพื่อ ถ่ายเพื่ออะไรอ่ะโอ้
โมจิตัวที่สี่บนแป้นพิมพ์มือถือของคุณที่คุณใช้ล่าสุด มันจะบ่งบอกว่าในหัวสมอง
ลืมภาพวันเวลาที่ไม่เคย่หวนคืน
เย ผมผมผมก็เป็นฟิลเตอร์นี่แหละ
โมจิตัวที่สี่บนแป้นพิมพ์มือถือของคุณ
อิโมจินี้ อิโมจิแบบเมื่อกี้อะครับผมรออยู่แล้วเออดูไหม
ที่คุณใช้ล่าสุด มันจะบ่งบอกว่าในหัวสมอง
ลืมภาพวันเวลาที่ไม่เคยหวน
มันชอบพี่ ผมชอบพี่
มันชอบพี่ผมชอบพี่
แล้วมันต่างกันยังไงครับ
ก็ต่างตรงที่กูชอบมัน แต่กูไม่ได้ชอบมึง
มันชอบพี่
A few moments later.
ชอบพี่ผม
ไอ้เคียตู้ไปแล้วไอ้เคียตู้ ไปไปไป
ได้แก่เท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ จากไอ้คนเศร้ามองไม่แก่เข้ามาก็ยิ้มได้ เมื่อก่อน
คนอะไรก็ร้องไห้
ได้แก่เท่านั้นที่
เนี่ยเพลงมันเพลงมันเพราะเว้ยคือถ้าใครไปฟังจะรู้
บอกกับตัวเองว่ากูต้องพอแล้วกูต้องไม่กลับไปรอและหัวใจกูสะบักสะบอมและความรักครั้งนี้ขอยอมแพ้
เจ็บไหมวะ
ก็เจ็บดิ
แล้วมึงเข็ดไหมวะ
ก็เข็ดดิวะ
แล้วยังรออยู่เหรอ
ก็ยังรออยู่นะกูให้ไปทั้งใจเนี่ยมันไม่พอบอกกับตัวเองว่ากูต้องพอแล้ว
ไม่ได้ปะ โอ้ยเกินเกิน อะไรวะ
หนาวแล้วอย่าลืมห่มผ้านะครับ ไม่ได้เป็นห่วงครับแต่เป็นประธานบริษัท
เฮ้ย คนละอันกันเลยคนละ
หนาวแล้วอย่าลืมห่มผ้านะครับ ไม่ได้เป็นห่วงครับแต่เป็นประธานบริษัท
มึงเป็นบริษัทบริษัทใครตอนไหนไม่รู้ เฮ้ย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 คุณดัง มีมีคนเจอคุณดัง กี้เฉยกี้เฉย กี้เฉย ใครวะใครเจอวะ
โอ้ยคือมาเป็นตาหักเอาอายขออายบายแน่ผู้สาวอายจึงเป็นลูกลาวสองเจ้ามา โดน ย้อนอายลืมโดนไม่ใหญ่ให้เจ้าจนผมข้าวโดนโทษ โอ้ยคือมาเป็นตาหักเอา
เพลงอย่างพอน้องๆ ไปเหรอ กูเจออีกใช่ป่าวะ
มีทางออกแต่ถ้าไม่มีทางออกจริงๆเดินออกทางเข้าไปเลยสวนทางไปเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วคนดูไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วคนดูมันคนละอย่างกันเลย อะไรวะ เดี๋ยวมานะคนดูเดี๋ยวมา
ทุกคนแซวไม่ลง
ไม่แซวแบบมัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
A few moments
คลิปนี้ไปให้คนที่สูงที่สุดที่คุณรู้จัก ทำไมถึงสูงได้ขนาดนี้ พ่อแม่เธอให้ดื่มแต่นมกินแต่ผักหรอ เธอควรบริจาคส่วนสูงให้คนที่ต้องการบ้างนะ เช่น ฉัน ส่งคลิปนี้
ใช่เหรอ
คนที่สูงที่
ใช่หรือเปล่า ปวดหัวดิ
สงสารซานต้าจัง ไม่รู้จะให้พรถูกปะ เพราะเราขอให้เธออยู่ แต่เธอกลับขอให้เราไป
เรียบร้อยจ้า อุ้ย ได้ปะ
ไม่ได้เก่งแต่พร้อมเธอ ลูกยีไม่เอาเป็นแฟน
นิสัยเธอมันแรง
ฟันไม่ค่อยจะแปลงพออยู่กับฉัน
ไม่ไหวเลย เจออีกแล้วเจออีกแล้ว อี พี นี้เจออีกแล้ว
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do
อืม อือหือ อือหืออือหือ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาว่าจะให้ทำอะไรอีก อืมเข้าใจไหมมันดูคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ อืมบ๊ายบายครับ
กันเวลายังรอเธออยู่นะ ยังรอเธออยู่นะ
ถ้าหากเธอเหงาให้ทักมานะโชคดีถ้าเธอไม่หลอกกันแน่นอนก็คงดี จะยอมเจ็บซ้ำๆไม่เป็นไรไม่ใหญ่ คงจะไม่ไปไหนจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ baby.